สวัสดี Fc พี่เลอะนะครับผม วันนี้ก็พาพี่เลอะมาเล่นน้ำอีกแล้วนะครับผมนี่ อาวุธที่เราพร้อมที่จะให้เนี่ยครับให้ลูกพี่เขา เนี่ยครับ หยิบมาเต็ม นี่พร้อมมากพร้อมมากพร้อมมากมานี่มามาเลยนั่งลงนั่งลงลูกนั่งลง นั่งลงนั่งลงรออ่ะเริ่มหมอบลงเริ่มหมอบลงเก่ง เก่งมากเริ่มลุกขึ้นโอเค โอเค นี่น้ำนี่พร้อมมากเลยไป ไป นี่ของจริงนะครับวันนี้มาจัดให้แล้ว นู่นครับนู่นอยู่นู่นเลย ฝนตก เพิ่งหยุดนะครับเนี่ยเพิ่งได้พาออกมาเล่นน้ำนะครับตอนนี้ก็ประมาณสักห้าโมงหน่อยๆนะครับ อ่านี่นะครับผม วันๆเล่นแต่น้ำนะครับ นั่งลงลูกนั่งลงนั่งลงก่อนเลยนั่งลงนั่งลงนั่งลงลูกนั่งลง เลยนั่งลงสิ นั่งลงก่อน เลยนั่งลงเอาดูดูครับ ดูพร้อมเกินอ่ะ เอา ไป ไอ้วัยรุ่นเมกา จี๊ดจัดจี๊ดจัดจี๊ดจัด จี๊ดจัด ไอเด็กคนนี้มันจี๊ดจัดดูครับ เบิ้ลเลยเปล่าเบิ้ลเลยเปล่า เบิ้ลเลยเปล่า เบิ้ลนะเบิ้ลนะ ไป <laughs> ของจริงของจริงของจริง นี่นะครับ ฝาก Fc ติดตามช่อง TikTok Fc เลอะด้วยนะครับมีอยู่สามช่องนะครับถ้า search คำว่า Fc เลอะนะครับจะเจอเลยนะครับผมแล้วก็ฝากติดตาม ไอ้เฟซพี่เลอะด้วยนะครับพี่เลอะพิทบูสายแพ้วนะครับชื่อเฟซแล้วก็เอ่อทางเพจมีอยู่สองเพจนะครับมี พิมพ์คำว่าไอเลอะนะครับสองเพจติดตามได้ทั้งสองเพจนะครับผม อ่า แล้วก็ฝากช่อง YouTube ด้วยนะครับผม ฝาก กดกระดิ่งฝาก Subscribe ฝากติดตามพี่เลอะด้วยนะครับ ใครเข้ามาเห็นแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์พี่เลอะด้วยนะครับผม นะครับผมก็จะทำคลิปประมาณแบบว่า ในในมุมมองที่ว่าเลี้ยงพิทบูลน่ารักน่ารักซะมากกว่านะครับ ไป นี่ ของจริงของจริงวัยรุ่นอเมริกา นี่นะครับผมเอ่อพี่พี่ Fc พี่เลยนะครับเอ่อใครอยากดูที่แบบคมชัดนะครับผมอยากให้ดูเป็นเจ็ดร้อยนะครับเป็นไอ้เจ็ดร้อยนะครับผมเจ็ดร้อยพันแปดนะครับเอ่อภาพจะชัดนะครับ อ่าดูครับ ดูมา ไป ไป อือหือของจริง ของจริง นี่ ดูครับ <laughs> ดูไว้ดูบรรยากาศนะครับ ให้ดูบรรยากาศ บรรยากาศน่านั่งมากครับแต่วันนี้ฝนตกนะครับ นี่นะครับผม วัยรุ่นเมกามา ไป อ้าวไม่ไป ไป เอา <laughs> ของจริง ดูครับผม นี่นะพามาเล่นคลายเครียดนะครับ จะได้ไม่เครียด อยู่บ้านเบื่อทั้งวัน วันนี้ฝนตก นี่ มา มานี่ก่อนมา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  เลอะเลอะเลอะมานี่เลอะมานี่ก่อนมานี่ก่อนมานั่งลงลูก นั่งลงก่อน เลอะนั่งลงนั่งลงเลอะ เลอะพ่อบอกว่าไง พ่อบอกว่าไงมานี่ก่อนไหมอย่าเดี๋ยวโยนให้นั่งลงลูกนั่งลงก่อนนั่งลงลูกนั่งลงเลอะ พ่อพูดดีๆแล้วนั่งลงเออดูครับ ใจร้อนหือตัวยังใหญ่เลย ดูครับบ้าเล่นเกิน เลอะ ไป อืม นี่นะครับผม วัยรุ่นเมกา มา เลอะ ไป เอาไม่ไปอีก เลอะ ไป ไปคาบมา ไปคาบมาเอาไม่คาบก็ไม่โยนแล้ว ไม่มองแล้ว ไม่ไม่ไม่ไปคาบมา ไปคาบมาก่อนดิไปคาบมา ไปคาบมาดิลูกไป เอา ไปคาบมาดิไปเอาแล้วทำไมไปคาบมาไปคาบมา <laughs> ดูครับ โอ้แก้วเยอะมาก ดูครับวัยรุ่นกินเหล้ากันแล้วก็ทุบขวดทุบแก้วกัน ไป แก้วเยอะนะครับ วันหน้าต้องเอาไม้กงไม้กวาดมากวาดแล้ว อืม น้ำใสอยู่นะครับนี่น้ำใสอยู่ เย็นสบาย สมใจอยาก สมใจอยาก เอา แก้วแก้วแก้วเดินระวังแก้วหน่อยดิโอ้ ไป โอเคครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวยังไงเจอกัน อี พี หน้านะครับผม